ผมนะกลับมาพบเข้าสู่ในรายการ TDC อีกครั้งนะครับผมนะ โอเค ก็จะมารีวิว การ์ด deck ยูเซนะครับผม โอเคแทนแทนการ์ดไฟดิวพอดี แล้วก็เป็น deck ยูเซพอดีด้วยนะก็ไม่เคยรีวิวเลยนะเนี่ย deck ยูเซจะมารีวิว ครั้งแรกนะครับผม นะโอเคก็เป็นชุดที่5นะวอต5อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เป็น เหมือนตอนแรกก่อนที่ผมจะมาจัดเนี่ยการ์ด synchro เยอะมากนะเยอะยิ่งกว่า monster ยิ่งกว่าการ์ดเวทมนต์อะไรกับดักอะไรอีกนะก็เหมือนเป็นชุด combo เหมือนเป็นชุด combo ไอ้นี่อ่ะ ชุด combo อะไรวะ ชุด combo synchro นะ โอเคมาดูตัวแรกก่อนเลยดีกว่านะก็เป็นนินจาสวมเกราะเบสฮาร์ดนะ อันนี้ก็ จะเป็น อัศวินมังกรผู้ใช้พลังคลื่นนะดาโกแอสเทสนะก็ต้องใช้ Miracle Synchro Fusion หรือเปล่า นะโอเคแยกไว้ก่อนนะจะได้รู้ ก็เป็น Shooting Quasar Dragon ก็ถือว่าเป็น monster ที่แกร่งที่สุดใน deck นะฮะ โอเค Shooting Star Dragon Star Dragon จังการ์น่า Nitro Warrior จัง Destroyer Dew Warrior ก็ Road Warrior นะตัวนี้ก็ แก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จังอาเซอร์นะกับจังเบอร์ซักเกอร์ไฮทีจี ไฮเปอร์ไรบาเรียน กับ กาวิตี้วอริเออร์ฟอร์มูล่า ซิงคอนสคาวอริเออร์อาร์เอช กับจังวอริเออร์นะแล้วก็โอเชียนแฟรี่ดากอนนะฮะ กับ มังกรพุทธ เอนเชียนดูมันดิ ดูมันดิ เป็นไง เป็นไงฮะ เจ๋งไหมล่ะ ก็ เนี่ย ถือว่าเป็น monster ที่ดีนะ เหมือนกับว่าการ Legion มันเกิด การ Legion ของ Yu gi oh Perform Legion เกิดก่อน แวนการ์ดอีกนะฮะ ก็แวนการ์ดเพิ่งมาทำที่หลังก็ ไม่ค่อยได้รับความนิยม ไม่ค่อยได้รับความนิยมสำหรับผมนะ แค่เอามาถ่ายรีวิว โอเค อันนี้ก็มังกรประกายหยกสตาร์ดัตเอ้ย สตาร์ดัต <laughs> ธาตุลมนะ แต่มันลมแสงนะเนี่ย คล้ายๆกับสตาร์ดัตดากอน แล้วก็ควิกซิงโครน กรดีตัวบัสเตอร์บรีสนะ คือน้ำซัดทลายเลเวลสตีเลอร์ ดรอมเพลวอริเออร์เนี่ย ถ้า monster ตัวไหนนะ ที่มีคำว่า synchro ไอ้ synchro หรือว่าซิงคอนเนี่ย แปลว่ามันเป็น tuner นะ Stardust Dragon Buster จะมารีวิวนะ อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ใน deck แต่เอามาจาก ก็เป็น นินจามังกรขาวนะ หลุมพรางไร้ที่สิ้นสุด ดาคอนเน็กชันนะ นินจามาสเตอร์ฮันโซ เอฟเฟกเวเลอร์อันโนนซิงคอนเนี่ย อันนี้ซิงคอนใช่ไหมเนี่ย ก็จะมีคำว่า tuner เนี่ยนะ หอกศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามโบเฮดฮอก นะ แล้วก็ Miracle Synchro Fusion นี่ไง ก็คือต้องใช้อันนี้นั่นแหละนะ แล้วก็ monster Synchro เผ่ามังกรด้วยนะ Synchro เผ่ามังกร One for One ก็เป็นการ์ดที่ดีมากนะ นำ monster ส่ง สารหนึ่งใบอัญเชิญแบบพิเศษ monster level 1ดาว จากอะไรอ่ะ จากใน deck นะฮะได้หนึ่งตัว ก็ดีอยู่นะ แล้วก็ Tuning Supporter นะ จังซิงโครนนะแต่จังซิงโครนเนี่ยจะไม่มีจุดการ tuner นะ แต่นี้ Influence Dragon Tuner นะเป็น tuner ปรับเสียง Star Light Road Buster Mode การไปนี่ By Synchron ก็ tuner การ์ดกันเนอร์ไม่น่าว่าผสมเลยฮะเนี่ย ก็อยู่ใน deck ของคุณ Yuki Judai นะ นี่หายละโมบ เดลต้าไฟ tuner ด้วยนะ ก็ อันนี้ก็เป็นวิชานินจาการ แปลงกายขั้นสุดยอด What the fuck การ์ดหลอก โอเค มาแล้วก็จะมารีวิว อันนี้กันนะ ต้องรีบถ่ายแหละ ก็ เป็นไง Miracle Synchro Fusion กับ Buster โอเค เดี๋ยวแนะนำวันหลังดีกว่านะ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับ